นี่เนี่ยใบหมอนนะเนี่ยนะ โอ้ วันใบอะไรกันนักหนาเนี่ย
รูดทิ้งต้องเยอะนะคะ
โอ้โหเนี่ย
โอ้อันนี้มันใบ
ยังกับใบสักเนี่ย มันโตจริง
เออจริงด้วย
มันโตกว่าฝ่ามือแล้ว
บางบางต้นก็ใหญ่กว่านี้พ่อ
นี่ก็ใหญ่ ตำลึงก็ใหญ่
โอ้โหยังกับใบสักมันอะไรก็ไม่รู้มันมันแกล้ง มัน
พี่พี่เอาไปทำอะไร
มันมันอะไร
เอาไปแกง
อือหือ
มโหสถ
อ๋อ มีแกงแกงเก้าพลัง
จ้ะ
วันไหนมีผักก็เป็นเจ็ดพลัง
อ๋อแกงโฮแกงโฮ
โห
โอ้ยตำนิน
โหค่ะ
ผักตำนินผักตำนิน
แกงนี้พวกเราต้องกินกันเกือบทุกคนเลยนะคะถ้าใส่ผักไม่ตัก
เออ ดูที่นี่ผักตำนินก็ดูใบมันโอ้ย ดู มันเหมือนแกล้ง
แล้วเก็บสดนะคะ เก็บแล้วไปแกงเลย
เออแกล้งมันเหมือนแกล้งเจริญงอกงามเกิน เราก็อายุป่านนี้แล้วไม่เห็นพวกนี้มันงามเท่านี้เลย
แกล้งเจริญงอกงาม
อะไร
เนี่ย มันก็ไม่ทุกใบไม่ทุกต้น
อะไร
เนี่ยแกล้งเจริญงอกงาม ต้นอะไรคะเหลืองไม่หยุดแบบ
ไหน มัน <laughs> โสมไม่หยุด
โอ้
ส้มไม่หยุด
มันคงไม่ถูกกันกับฝนจริงๆ
น้ำมากเกินไป
โสมไม่หยุดต่างหาก
นี่ไงไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
นี่แค่ ออกดอก
ไอ้นี่นานเขาเว้ย
เอ้ยไม่มีใครแคร์ ไม่ไม่มีใครแคร์เลยนะ
คนไม่แคร์
ไม่แคร์ฉันเลยนะ
มีแต่ปูหลา
แคร์ตัวเพี้ย โอ้น้ำไหลฝนตกเยอะ
คนในกรุงเทพเขาจะมีเวลามานั่งทอดหุยอย่างเราเออยืนทอดเดินทอดหุยอย่างเรา
ก็รถติดกันละค่ะ
เออป่านนี้ก็งงงักงงงักงงงักโอ้ยชีวิตเอ่ย
ครับ ออกจากบ้านน่ะตีสี่
<laughs> กินข้าวในรถ
มีทางในรถ
<laughs> ดีนะสงสัยก็ทีหลังเราเอาเตาใส่รถไป
บ้านใกล้
ปรุงในรถ
บ้านบ้านใกล้คนใช้เขาอยู่
อืมใช่ หาเงินมาให้คนใช้มาให้เสียค่าเช่าบ้านมาหาเสียค่า มาค่าที่จะบำรุงบ้านนะค่าดูแลบ้านค่าเช็ดถูบ้านค่ารักษาบ้าน
เจ้าของบ้าน
ค่าอาศัยบ้าน
ลูกชายลูกสาวก็ไปชุมนุมอีก
เราได้แค่มาอาศัยนอนคืน
อืม
ก็เลยมันจะ
น้ำท่วม
หน้ามันจะหมดแล้วหน้าฝนมันจะหมดแล้วในเดือนนี้เดือนสิบใช่ไหม
นะ
เดือนสิบ
เดี๋ยวเขาบอกว่าพายุจะมาอีกปลายเดือน
เดือนสิบเอ็ดก็หมด
ได้
อีกสองลูกค่ะ
แล้ว
ไปสองลูก
อีกสองลูก
เอ๊ะนี่มันกี่วันออกพรรษาเนี่ย
วันที่สอง
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าเองเหรอ
สองตุลา
เก้าวัน
วันนี้วันที่ยี่สิบ
<coughs> เราเดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่องนะเข้าพรรษาออกพรรษาเราไม่เห็นเกี่ยวกับชีวิตเราเลย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันโกน
เข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็อยู่ของเราว่าอยู่วัดนี้ตลอดกาลนาน
เขาเห็นตีกลองนะตุ้ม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 แค่
<coughs> ไม่เหมือนพวกเขาแน่เมื่อไหร่มันจะถึงวันออกพรรษาทีว่า
เขาไปตัดกางเกงแล้วอ่ะ
รู้จักแต่กางเกง
<laughs>
<laughs>
ไอเราไม่เกี่ยวเลยออกพรรษาเข้าพรรษาก็ไม่เกี่ยว
จงผม จงผมออกพรรษา
เขาโอ้โหรอวันออกพรรษา
โอ้เดี๋ยวนี้ข้าม ข้ามถิ่นนะเนี่ย
<laughs>
โตโย โตโยตา
โตโยต้าคาราน่า
อ๋อ อืมไม่ได้ถอด
เราก็มีความสุขของเราเนาะลูกเมียไม่เกี่ยว
ไม่หรอกมอเตอร์ไม่ทำงานแล้วเนี่ย
ลูกเมียอยากไปทางไหนก็เซิร์นว่าติ
โอเค
รู้ต้นบอกรู้ฝักบักผาง
ครับ
ฝักบักผางโอ้ย
โอ้ยต้นนี้ดอกแดงดีเด้อเนี่ยต้นนี้
มอเตอร์มันหยุดทำงานไปแกนนึง
ฝักเต็มเลย ฝักบักผาง
กดที่มือถือ
มันสองโมง
เช้ายัง
ยังไม่สองโมงเนี่ย
อ๋อยังไม่สอง เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
โน่นน่ะไปกินกินถนนฝั่งโน้นแล้ว
โอ้
โอ้
มาอยู่แถวนี้ด้วยเห
ยายเล็กอ่ะ
โห
รอเนี่ย
เออ
ใช่
โอ้
ปลาเล็กอ่ะ
อ๋อมีความสุขมีความสุข
ปลาเล็กปลาเล็ก ปลาเล็กปลาเล็กรับสัมปทาน
อ๋อ
ไปย้ายบ้านแถวนี้ สัมปทานแถวนี้ นั่งไม่ได้พ่อ
ออกไปเที่ยวหรือเปล่าครับจะ
ทำไมอ่ะ
หัวเข่ามันไม่ยอม
นะ
เฮ้ย ทำไมมันจะไม่ยอม
จะไปเที่ยวบ้านโน้นไหม
<laughs> ไม่เอามันแฉะ แฉะจังเลยไม่เอา
นี่อ่ะ
เออเอาแล้วนั่นเยี่ยมแล้ว
เยี่ยมแล้วเยี่ยมมาก
โอ้มันแฉะ
บ้านใคร เอาสีอะไรทาสี
โอ้นั่นน่ะ
นี่ใบหม่อนใบหม่อน
นั่นน่ะนั่นน่ะใส่บาตรหรือเปล่าเนี่ย
คะ
ใส่บาตรหรือเปล่า
นี่
เอ่อใครมาใส่ให้ไม่รู้ เพื่อนบ้านมาให้
โอ้โห
อืม
เออ
ใส่หน้าทาสี
ญี่ปุ่นมาเห็นนั่นกินที่กินคนเดียวเลยญี่ปุ่นเห็นน่ะ
นี่เป็นโต๊ะโสเลนะคะ ค่ะ โต๊ะเตรียมใส่บาตร
ตะลุงปิง ตะลุงปิง
เหงื่อซกเลยเนาะ ดีออกกำลังกายแข็งแรงเหงื่อซกซกกันทุกวัน
เป็นเวอร์ชันบางท่าน
นะ
หั่นผักเดี๋ยวง่อยตาย
<laughs> ใช่
แค่เก้าวันแล้ว นี่นี่ลุง พ่อพ่อแม่ม่วง
นะ
พ่อแม่ม่วง มันได้เหงื่อออกมากเลยค่ะนั่งอ่านผักมันหงิกอย่างเดียว
ดีดีดี
<laughs>
เหมือนตีกอล์ฟเลย
คนนี้ก็แข็งแรงคนนี้
นี่เขาดำเนินอะไรไปแค่ไหนแล้ววะเนี่ย
หวานอ่ะ
ฮะ
เรียนไปเอางานไปท
งานไปทำที่บ้านเหรอ
ถางหญ้าให้เตียนน่ะ
work โควิดต้อง work from home อันนี้อลังการแล้ว
ที่สุดของคนไทย เมตตาและปราณี
ใส่บาตรมาเลย
งูน่ากลัวจังเลย
อะไรน่ากลัว
ที่จับงูได้อะค่ะ
ฮะ
สามเหลี่ยม
งูสามเหลี่ยมตัวใหญ่เลยค่ะ
เออ
ตัวเท่าแขนเด็ก
โอ้ยหมูสามเหลี่ยมนี่น่ากัดตายนะหมูสามเหลี่ยม
ใช่ใช่
กัดตาย
สีเหลืองเหลือง
จะเอาดอกไหนครับเลือกเอาเลย จะเอาดอกไหนดอกตุ้มดอกบาน
โอ้ยดูฝักมันน้อย โอ
สี่เม็ดมีสี่เม็ด
้ ตัวอย่างเลยเนี่ย ตัวอย่างฝักบัว
Example
โอ้ย
เอาไว้ทำพันธุ์ได้
แม่
ได้สี่เม็ด
ดูฝัก ดูเนี่ยดอกมันที่น่ะ โอ้ยมันจะคุณสาจะออกเป็นดอกบัว
นี่สู้นี่ไม่ได้ครับ
โอ้ย
สู้น้ำอยู่ในใบบัวไม่ได้เป็นก้อนเลยอ่ะ
มัน กิเลสไม่เข้าครับ
<laughs> มันไม่กลืนกันสวยนะนี่บอกบัวนี่ดอกนี่สวยนะ โอ้โหฟอร์มดีจัง
เนี่ยอยากดูเม็ดน้ำเนี่ยดูเนี่ยนี่เพชรเม็ดเนี่ย
เออแล้วดูนี่ฝักมันจะน้อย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 โอ้โห
ดูนี่เป็นก้อนเลยอ่ะ
สิวดีครับ
เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนเลยอ่ะ
อืม
สิวดี
ทำไมมันอยู่นานจังเลย
นะครับ
ตอนนั้นอะ
อ้าว มันก็ระเหยไปก็ค่อยระเหย
หลายครั้งที่มันขดอยู่นานประมาณ
อันนี้ตายเลยดอกนี้ตายเลย
อ๋อมันน่าจะมามามาไข่มั้ง
ดำเออสีดำดำเนาะ
ตายหรือเปล่า
มันอยู่นานเหลือเกินมันอ้วน
กล้วยอะไรนะครับ
กล้วย
สีดำดำทำอะไรอยู่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ทำหางเรืออันอันอันยาวอันใหญ่
อ๋อทำหางเรือเหรอ
ครับ
โอ้ยหางมักใหญ่เลย
อันอันนี้ใหญ่ อันนี้อันตัวมันมีด้านข้างชนไปแล้วมีตรงกลางเนี่ยครับ
โอ้โห มโหฬารเลยเนี่ย
ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยติดหางเข้านี่กระเดื่องเลยเนี่ย หัวกระดกเลยเนี่ย โอ้โหดี มันแข่งกันกับเฉลิมชัยเขา
ของเรามันพืชพันธุ์ธัญญาหารครับลายมีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเฉลิมชัยของเขาก็ของเขาแบบของเขาแล้ว
มังคุด อันนี้มังคุด
ฟิงฟุ้งฟิงไปเรื่อยของเฉลิมชัยเขาของเรามันมีอะไรตลก อ่ามีลายเครือเถาผสมกับ
อันนี้มักอื้อมักอื้อ
มีเครือถาว
อัน
เครือ
ผสม
นี้มักอื้อ
เถาผสมกับ กนก
อันนี้ข้าวอ่ะ
อ่า
ใช่ครับเรายังไม่ได้
อ่า
แตงโมไม่มีนี่ไม่มี
ปั้นอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะเครือเถาผสมกับกนกไป
แตงโม
รักวงศกุล
ต้องเลือกเอาที่มันพอได้เอากล้วยใส่ก็ไม่เข้าครับ
มี อืม
มะละกอก็ไม่เข้าไม่รู้จะลงตรงไหน
อืมดีดีดีอย่างเงี้ย apply ไป
มังคุดนี่มันมี
นี่อะไรล่ะเนี่ย
กล้วย
มักอื้อ
กล้วย
บักอือบักอือ
อ๋อ
อ๋อมันคือ
โอ้ยเกือบมองไม่ออกว่าเป็นบักอือไว้
เหมือนกล้วยเนาะ
กล้วยนะเหมือนกล้วยหอม
แล้วเวลาให้สีนี่สีทองหมดเลย
แต่มันมี
ทีแรกอาจจะเป็นทองก่อนแล้วแล้วตอนหลังถ้าเราเบื่อเบื่อแล้วก็ใส่สี
ลายมังคุด
อืม
นวัตกรรมใหม่นะเนี่ย
อ่าใช่
อันนี้มักยังอันนี้อันนี้มักยังอันนี้
ชื่อลายอะไรอาตั้งยัง
บัว
ฮะ
ดอกบัว
ลาย
ฮะ
ลาย Asoke
มักยังอันนี้มักอื้ออันนี้มักอื้อแน่นอนเนี่ยนี่อันนี้มักยังเนี่ย
ดอกบัว
เตา
นี่
หัวเตา
เฮ้ยไม่ใช่
ดอกไม้หยิบดอกไม้
มีดอกเหลืองไม่หยุดไหมคะ
อืม
มีหาง
ดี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 
ฟักอื้อ
ดอกฟักทองอะไรดอกบัว
อืม
มีเม็ดบัวด้วยอ่ะ
อืม
มีเม็ดบัว
นี่มีเขี้ยวด้วยนะ เขี้ยว
ทิ้งทิ้งกันจะมาลองทำเป็น sample นี่ครับเนี่ย
โอ้ยน่ารักจัง
จะเอาหนุมานมาใส่ตรงนี้จริง
อ๋อ
มาปั้นโมเดลขึ้นมา
ไปเก็บมาจากไหนอะไรเรือลำนี้
เขาทิ้งไว้หน้าโรงหล่อเนี่ยครับตั้งแต่น้ำท่วมครั้งที่แล้วครับ
โอ้ดีจัง
เสียดายก็เลยเก็บเก็บไว้
อ่า
มาใหม่ๆ เอ๊ะมันลำเดียวกันป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละลำอีกลำ
ยังไม่เคยใช้ไอ้ดอลำนี้
อีกลำคล้ายๆกัน
ไม่เคยใช้ลำนี้
เรือเรือลำเล็ก
อ่าโอ้ยนี่เรานั่งไม่ได้เราล่ม
เนี่ยพังหมดแล้ว
เราเลี้ยงตัวไม่เก่ง
เล็กจัด แต่มันดูทำได้สวยไงผมก็เลยเออเอามาทำเป็นโมเดลก็ดี
ต้องท่านผองไทยโอ้โหเก่ง ท่านผองไทยเก่งเราไม่เก่ง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไหวแล้วมาไม่ไหวแล้ว
นอนท่าเดียวก็กิน ลุกขึ้นมาก็กิน กินเสร็จก็นอน
ล้างมืออีกแล้วไปจับอะไร
<laughs>
อันนี้เก้าอี้เครื่องแป้งนี่นะ
เขาเนี่ยมีแล้วขนมาให้เนี่ย
ถ้าเป็นคุณไม่ร่มก็ยกไปเดินบนยอดหินนั่นแหละ
อ้าวแล้วอันนี้ไม่ไม่มีใครกินเลยอ่ะมดขึ้นแล้วอ่ะ
อ๋อเด็กเขาออกไป
โอ้โหทิ้งขว้างจังเลย
โอ้โหปั้นได้เหมือนมากเลย
มีหมากพิพวนด้วยโอ้
นี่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 
นี่มาจากฝรั่งมังค่า
มาจากฟาร์มเฮาส์
มีขนมปัง
ต้องมาเป็นแบบปั้น ฝนสาดมาเนี่ย
ศาสตร์ครับเมื่อวานนี้กำลังทำทำงานอยู่มาเต็มที่เลยครับ
เป็นขี้ผึ้ง
ต้องหยุดไม่งั้นเสร็จไปแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้เอาให้เสร็จแล้วครับเนี่ย จะกรีดลายกรีดลายก็เสร็จแล้วครับ
อืม
วันนี้จะกัดให้เสร็จหมดเลย
ไปกินเม็ดบัว
อ่า
อันนี้มันไม่ใช่ดินน้ำมันใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะนี่เป็นขี้ผึ้งครับท่าน
ขี้ผึ้งแล้วมัน
ขี้ผึ้ง
แต่ปั้นปั้นได้ต้องใช้ความร้อน
มันต้องทำด้วย
ต้องเอาความร้อน
ความร้อนแล้วก็ชุบนะเอาเอาใส่น้ำแล้วก็
ระวังนะคะ ไอตัวใหญ่เมื่อวานก็จากห้องนี้แหละ
ห้องนี้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรร้อนๆ
เรียกมันแข็ง
เทียน
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็ที่เขาหล่อมาแล้วไม่ได้ท่านท่านดวนดีไม่เห็นใช้เลยครับเสร็จไปแล้วน่ะ
อะไร
ไอ้บวรนะครับ
ใบโพ ใบบัวเหลือ
อ๋อ
เหลือเหรอ
ครบแล้วบอกคะ
อืม
ท่านลืมไปยังเนี่ย
อ๋อจะไปติดตรงไหนแล้วมันติด
เห็น ไอ้บันไดเขาจะดัดขึ้นไปครับท่านบอกจะดัดขึ้นไป
อืม
เอาไว้ก่อนดีกว่า
อ๋อบันไดไม่เสร็จเลย
เอาไปกองแล้วกันแล้วมันกองอยู่เฉยๆเอาไว้ติด
นี่ขน นี่ขนไปจากสันติครับเนี่ยไปประดับ
ยังไม่เสร็จ
ประเด็นเทวดาเต็มหมด
โอ้โห
อ๋อมาคู่กับหลวงพ่อพระภัย
เมฆ เนี่ยเอาต้องไปดูถ้วย
อันนี้ขาหักต้องทำเพิ่ม
ต้องดูถ้วยใหม่ที่มีน้ำพุ
ถ้วยอะไรครับท่าน
ถ้วยรางวัลเอ้ยถ้วยของขวัญ
เทรวันไม่
แมน
ไม่ใช่รางวัลของเมนแท้หรอกของ
ของขวัญ
วัดชิวซัง
วัด วัดเกาหลีส่ง
ของวัดซิมซังซังอะไร
ชิวซังซา
ซังซาอะไรนะ
ชิวซังซา
ซิมซังซาเขาร่วมเขาร่วม แสดงความยินดีด้วย
เขาเป็นผู้
อนุโมทนาด้วย
เสนอพ่อครูเข้าไปเป็นแคนดิเดต
อะไรแคนดิเดต
เข้าไปเป็นแคนดิเดตตอน
พิจารณา พิจารณา
ตอนเลือกอ่ะ
เสนอรางวัล
เข้ามาเที่ยวหาพวกเราแล้วคงจะประทับใจ
เที่ยวนั่นนักเขียนไหมคะเขียนโจฮอนที่ว่ามา
อะไร
เขียนโจฮอนที่ว่ามาหาเราแล้วประทับใจ
อ๋อ นี่มีสองลูกเอง มาเหอะเลย
เองอ่ะ
ลูกงามเลยนะ
กินหมดแล้ว
ลูกงามเลย
โดนกินหมดแล้วลูก
<laughs>
ชิวซังซา
ต้นมันใหญ่ไวเหมือนกันนะ
ต้นมันใหญ่เนาะ
อ่าไอ้ใหญ่
พุ่มๆเลย
มันโตเร็วเหมือนกัน
เขาตัดแต่งบ้างนะครับเนี่ย
เนี่ยพวกที่ทำบ้าจ่างทำอะไรพวกนี้มาเจอพวกเรานี่นะสวยนะมีใบไผ่ไปทำบ้าจ่างเยอะเลยใบงามๆใบใหญ่ๆเยอะ อ่า ไผ่อะไรอ่ะไผ่ <laughs> ฮะ ฮะ อะไรนะ
บอกอยู่ตรงข้ามลบไม่ได้มันมันมีตัวอย่าง
นี่ใบยังไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกมีพวกใบใหญ่ก็นี่มีสวยใบ ใบไผ่ นี่ก็ต้นใบใหญ่ยังใบยังเลย โอ้ปุ๊บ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 ท่วมหัวท่วมหัว
นั่นนะครับนี่คืออย่างที่ท่านบอกว่าก่อนจะช่วยใครต้องมีสติก่อนนะครับขยายความคือไม่ใช่สติธรรมดานะในระดับอย่างของป้าดีเนี่ย มีสติถึงขั้นจัดลำดับได้ด้วย ว่าอะไรควรก่อนอะไรควรหลัง เอ่อ เราเราสังเกตดูว่าเวลาเราเจอปัญหาเฉพาะหน้าหลายอย่างบางครั้งเราเรางงว่าควรจะทำอะไรก่อน บางทีเรา
ต้นช้ำฉาก็ดูมันโอ้โห อุดมสมบูรณ์เขียวปีหมดเลยเนาะ
แบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สอน เวลาอบรมเนี่ยเขาก็สอนนะแต่เวลาไปใช้จริงกับเวลาอบรมไม่เหมือนกัน เวลาเข้าสู่สถานการณ์จริงมันจะมีตัวแปร หลายๆอย่างเลย ที่ที่สำคัญ จิตของเราเอง ถ้าหากเราตื่นเต้น ตกใจ กลัว อะไร จะทำให้เกิดเกิดความเบี่ยงเบนไปจากพยายาม คนที่ตั้งสติได้ ก็จะ
นกพวกนี้มันไม่ไปบินอยู่หาดเอ้ยไม่ใช่ไปอยู่ที่ทะเลทรายเนี่ยมันจะ สนุกสนานมันอย่างนี้ไหมเนี่ย นะ มันไปบินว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 นอยู่กลางทะเลทรายเนี่ย มันจะเหมือนมันบินอยู่ที่นี่ไหม
เรื่องปฏิบัติได้ถูก
โอ้หญ้าขึ้นเต็มแล้ว
ตอนนี้แบบนี้เหมือนกันป้าดีนี่น่าชื่นชมนะว่า
หญ้าขึ้นแซมเต็มเลยเว้ย โอ้ไอ้อะไรเนี่ย ผักขมเหรอ ผักขมแดงเว้ย
เสริมให้ฟังว่าป้องกันรถคันอื่นป้องกันคนอื่นด้วย สองก็คือว่า
เฮ้ยไฟนั่นน่ะสายไฟยังมีอยู่นั่นน่ะ
ไม่ให้ถูกไฟดูด
เราไฟดูดนั่นน่ะ
ก็คือตัวยางล้อรถยนต์ สามก็คือว่า มันก็จะทำให้ตัวเองสูงขึ้น สูงขึ้นพอที่จะไปช่วยเหลือผู้ที่ห้อยต่องแต่งอะไรเนี่ยมันคือการจัด
สายไฟนั่นน่ะ
ชมว่าเขามีสติดีมากเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ลืมวิชาที่ไปอบรมมาหลายคนเนี่ยอบรมมาแล้ว
โอ้ยสายไฟอะไรของเขา
ทำอะไรไม่เป็นเนี่ย
ไม่ใช่เขาไอ้ยานเขาชาร์จ
หลายคนบอกว่าฉันฉันก็ไม่ใช่หมอฉันก็ไม่เป็น
ก็เลยก็เลย
แต่ให้เราดูรอบข้างก่อนว่าไอ้ระหว่างไม่เป็นไม่เป็นด้วยกันเนี่ยเราเป็นมากกว่าเขาไหม
ทำไมมันดังตึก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 เราไฟอะไรกัน
มันยังมันยัง
ทำไมมันดังอ่ะไอ้ รถไฟฟ้าทำไมมันดังตึกตึกอย่างกับ
นี่น้ำเข้าครับ
ฮะ
น้ำเข้ากำลังกำลัง เช็คมันอยู่ครับ
โอ้ รถไฟฟ้ามันดังอย่างกับรถ
น้ำ
น้ำ
จากคือฝนตกหนัก ตอนเย็น
น้ำลงกับน้ำขึ้นเนี่ย
น้ำก็ทรง
ลง
บอก
เหรอ
บอกว่าน้ำ
ทรงทรงอ่ะ
เหรอ
ขึ้นมาเรื่อย
คนคนนี้
ขึ้นมาอีก
เขาห้าสิบห้าสิบ ถ้าไม่ช่วยมันตายแน่ๆอยู่แล้ว
มันมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอมันขึ้นเต็มที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ
ฮะ
น้ำชียังไม่ไหลมา
ก็ไม่ใช่ความผิดของเราก็ยังไงมันไม่รอดแน่ๆ
เห็นท่านครับ
กรณีแบบ
ครับบอกว่า
การที่เราตัดสินใจ
ประมาณหน้าอก
โอ้ยแล้วเรือเราห่างออกห่างออกจากฝั่งด้วยอ่ะ
ถอดเสื้อบอกบ่พอนบอก
ขอเสื้อขอเสื้อ
จริงอยู่เราจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ร้อนหรออุ่นๆเนี่ยเรือลำนี้ก็ล่องน้ำได้
ไม่จำเป็นว่า
ล่องน้ำได้แล้ว เนี่ยล่องน้ำได้แล้ว
อย่างเนี้ยเราต้องตัดสินใจทำถ้าเราไม่ตัดสินใจทำเนี่ยวัน
ไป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 ทางนี้
ตลอดชีวิตและเป็นมลทินกับตัวเราเองการที่คนเอาป้ายไปถือว่าระวังไฟดูดถือว่าได้ช่วยใช่ไหมครับช่วยช่วยแล้วก็ดีด้วยคือ
ใครถักร้อยเออเนี่ย
เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่
ใช่ไหม
เพราะส่วนหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยปล่อยปละละเลยกับเข้าแต่การที่เราเพิกเฉยไปด้วยเนี่ยมันทำให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันสูงขึ้น
โอ้ยสวนเราเต็มน้ำเลย เนี่ยสวนทำกินเรานั้นเนี่ย น้ำเต็ม
สวนน้ำกินอยู่นู่น อยู่หลังโรงหล่อ
นี่แหละกินกินก็ทำตรงนี้แหละกินกัน
นี่ข้ามถนนมาแล้วเนี่ย สองลำนี่ข้ามถนนมาแล้ว
ฮะ
ข้ามถนนมาแล้วเนี่ยสองลำนี่
ไปตะเกียงตะกายอยู่ในนั้นเอา
ลอยเนี่ย ลอยเนี่ย ก็เบียร์เนี่ย เดี๋ยวก็หล่น
ใคร ยกอยู่คนเดียว เนี่ย ไม่ใช่เด็ก เด็กก็บอก
อ๋อเด็กนักเรียน
อีกหน่อยต้นไผ่กับต้นยางเต็มไปหมดบรรดา ต้นไผ่กับต้นยาง อีกหน่อยก็เปลี่ยนชื่อบ้านเป็นบ้านไผ่ยาง บ้านไผ่ยาง
ตาลด้วย
บ้านไผ่ยาง
ไผ่ย่าง
ยางยางต้นยาง
ไผ่ยางบ้านไผ่ยาง ต้นยางกับต้นไผ่ ต้นไผ่กับต้นย่าง
มีตาลด้วย
ไผ่ย่างไผ่ย่าง ต้นไผ่ย่าง โอ้ยนี่อะไร เนี่ยไม่ยราบ
น้ำ
ไม่ยราบเหรอเนี่ย
กันน้ำเหมือนกัน
ที่สิกมาเราไปทำชา
เด้อ เนี่ยมันสวยนะ
น้ำนะครับน้ำนะครับ
โอ้โห
โดนแอลกอฮอล์
แล้วเป็นอย่างนี้เลยนะหนามมันอะ อย่างนี้เลยนะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ชุบแป้งทอดนะ
เอาไปทำชาแล้วค่ะ
ชา
นี่ของแท้
นี่นี่นี่ ครับผมพญา พญามยราช พญามยราช
ทำแล้วจุดทำไว้เลยเนี่ยดูคุณจองแม่
มีหลวงปู่จองแล้วน่ะ
นั่นทั้งนั้นนะโอ้โหต้นมันเตรียมจะออกมาอีกเยอะเลย โอ้ยกินกันยังไงบาดไปเนี่ย
แพ้แกที่ทำแล้ว
ใช่ก็เคยชื่อคำแล้ว คำแล้วผู้แพ้อะไรเข้าไป นี่ตอนนี้ก็แปลแปลรูปไม้ ตรงนี้
ในหลวงปู่อาณาจักรของไอ้ ผ่านฟ้า
อ่านี่ไงนี่ไง
อาณาจักรของไอ้ อ๋อเป็นพื้นมาแล้ว
อยากได้อะไรก็ทำเอาเนาะไม่มีไม้ก็เอาไม้มาเรื่อยเอาโอ้ยที่นี่ <laughs> อยากได้อะไรก็ทำเอา ยังเหลือแต่ว่าอยากได้แบงก์ก็ปั๊มแบงก์ขึ้นมาเท่านั้นเอง
อเมริกาทำได้แล้วเนาะ
เชื่อ อเมริกามันเก่งนะมันปั๊มเศษกระดาษดอลลาร์ไปทั่วโลกเลย ใครก็ทำอะไรมันไม่ได้
ยอมรับกันด้วย
เออ มันเก่งจริงมันอยู่ได้เพราะอย่างเงี้ย มันเป็นลมๆแรงๆนะแต่คนก็คิดราคาให้ ก็ใช้ไปทั่วโลกโอ้ยกระดาษเศษ ปั๊มปั๊ม เขียนตัวเลขใส่เข้าไปตัวเลขเท่าไหร่ก็เท่านั้น
แต่โควิดกำลังจัดการอยู่
ตัวเล็กที่สุดกำลัง
โควิดกำลังจัดการอยู่
ขีปนาวุธของคุณธรรม
มันเก่งจริงอเมริกาก็เก่ง พยายามจะสร้างยูโรขึ้นมา สู้กับดอลลาร์มันก็ข่มดอลลาร์มาอยู่เนาะ
เปิดน้ำในหลุมมันขึ้น
ฝนตกก็ขึ้น นี่มันสูงกันไหมน้ำมูลไม่ใช่เหรอ
ข้างนี้ก็สูงกว่าข้างนี้อ่ะ
เท่ากัน
อันนี้มันมีท่อข้างล่างเท่ากัน
เชื่อมเข้ากัน
ไม่ค่อยเจอใครเลยนะเนี่ย
นั่งข้ามเรือนะ อ่านี่เจออีกคนนึงนี่
<laughs>
โตแล้ว
โตไวกันนะ
ขาวแล้ว
กินข้าวมันโตเท่ากับเม็ดข้าวสาร แต่ผู้ชายมันโตเท่าเม็ดงามันก็ช้าหน่อยผู้ชาย
มีข้าวฟ่างด้วยนะเนี่ย
สาธุสาธุ อ้าว ครับก่อน
ใครแกะเม็ดมันไปหมดเลยเนี่ย
เอามาล่วงกันตกลงมา
แกะเม็ดมันไปหมดเลย
แตกเองมันตกลงมาก็ล่วง
อุตสาหกรรมในเขต เพาะเมล็ด ทั้งหลาย เขาอยากได้ต้นที่งอกจาก
เป็นตัวที่สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น ไม่อาศัยเนี่ยตรงนี้ทำให้มองเห็นจริงๆเลยว่า เม็ดเงินเนี่ยหรือจำนวนเงินในการที่จะสร้างคนทำอะไรอะไรไม่ได้เป็น
ปฏิบัติดีมีเงินน้อยพ่อครูปฏิบัติชอบมีงานหนัก พระอรหันต์เนี่ยปฏิบัติดี
อะไร เจออย่างจัง
น้อยดีบ่ ซื้อเฮ็ดเสือได้สองชุดให้พ่อใหญ่เสน่ห์ ตะเก็บครูคนถือใจแห้งเสือสองกางเกงสอง อยู่บนบวรจะมันมวน เดี๋ยวสิ้นเดือนที่ให้ดอกเงิน ต่อไปนี้อาจจะได้ให้เรื่อยๆเพราะผมไม่แมวตะกี้ซื้อแต่อาหารให้แมว
กลับมาได้สิบห้านาทีมีคนแจ้งว่ามีคนถูกไฟไฟช็อตอะไรเงี้ยนะรีบเลยรีบขับรถเนี่ยมันบ่งบอกจิตใจนะว่าเป็นจิตใจที่เสียสละอยากช่วยเหลือคนอื่นจริงๆแม้จะมี
เสียฉละ เสียฉละ ยี่สิบหกมกราคม หกสิบ
ลุงสมชาย
หกสิบอะไรเนี่ย สองห้าหกอะไร สามอะไร หก
สองห้าหกอะไร
หกสอง
หนึ่งครับ
โอ้บอกว่าลุงทำไมลุงสมชายโง่อย่างนี้ เงินตั้งเยอะเนี่ยน่าจะเก็บไว้เป็นของ
เด็ดหลวงพ่อเด่น
ส้วมป่ะ ฝาส้วม ฝาส้วม พวกเหมือนเลย เป็นฝาส้วมเลย
ไปทำโลโก้ ของขายเยอะนะทำร่มทำเสื้อทำ